เจมดื้อ ว่าไงลูก
พอแล้ว
คิดว่านะ ดื้อ คิดว่า
ต๊ะเอ๋ มัน
ว่าไงลูก กลัว คิดว่านะ เอ๊ะ เจมดื้อเหรอ เจมดื้อ มาอุ้มค่ะ I love you ไม่ดื้อนะ เจมดื้อ ไม่ดื้อครับ Good afternoon. เจ๊ คิดว่านะ เจ๊ค่ะ อยู่ครับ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  รักรัก Good evening. Good ไม่ดื้อนะ โอเคไหม
โอเค
มาเร็ว เร็ว เร็ว จุ๊บจุ๊บ รักรัก สุขกับกินกา กับวันขาว Good evening. Good Good afternoon. คิดว่านะ โอ้ เอ๊ะ จริงนะ มาอุ้มค่ะ มาเร็ว มาอุ้มค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บมา จุ๊บมา รักรัก I love you.
กุ๊กกี้ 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 กุ๊ก ค่ะ มันข้าว อยากรู้ไหมคะ I love you น่ารัก Good evening. Good afternoon.
คิดว่านะ
โอ้ คิดว่านะ โอเค